คงอีกไม
ครับสวัสดีพี่น้องใจ FC แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์
่นานรอตะวันอายสิมา
ลำเพลิน Show Official นะครับ บรรยากาศเต้ยลาวันนี้ที่อำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีพี่น้องจ้า
ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานสาวหน่อยลำเพลินโชว์ พี่น้องเดินทางกลับบ้านโดยตลอดปลอดภัยทุกท่านครับ
เอ้ยกล้องน้อยร้อยลีลานะเอา <laughs> แบดเบิร์ดละมือกองก่อนวัน
ใกล้แล้วใกล้แล้วอ้าว
อ้าวบรรยากาศเต้ยลานะครับพี่น้อง
ว่าง3 มือเด้อพี่น้องบอกข่าววันที่3พอกันว่าปีปทุมเด้อสารคาม
วันนี้นะครับทีมงานของเราก็ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยนะครับพระเอกนางเอกพี่ตะคนปังๆนะครับวันนี้ปังมากน้องก้อยชาลินีก็ปังนะฮะวันนี้ พระเอกฟอสกิตชัยพระเอกยิ้มหวาน
รถยนต์นะครับกไก่ลอลิง1666กุญแจหายใครเก็บได้นะครับส่งคืนเจ้าของด้วย
นางเอกปอมแปมพระเอกฮอตดี้ มีแต่คนปังๆนางเอกน้อย
กไก่ลอลิง 1666 ครับ
ฮักแพงวรัญญาพรก็ปังนะครับวันนี้สุดยอดเลยนะฮะ
เอาเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพโชคดีมีชัยโกสุขบันก็เป็นของพี่น้อง
ชาลีนี
โอกาสหน้าพอกันไหมกับสาวหน่อยลำเพลินโชว์
ป้าดนางเอกน้อยแม่มือนี้
โชคดี
ได้อะไรเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้อง
นางเอกน้อยก้อยชาลีนีได้อีหยังลูก ได้อีหยังนะเขาเอิ้นอีหยัง ฮะ ไลลาป้าด FC มีของขวัญมาให้ด้วยอีหยังหมอหุงเข่าวะ <laughs> นึกว่าหมอหุงเข่า <laughs> อ๋อ แท้ๆมาถ่ายรูปยาบาทนะ
ประชุม
<laughs> นั่งยักแม่มือนี่ให้ถ่ายสุดไหมยาบาทเนี่ย สุดนี่แม่ป้าดโอเคเลยว่ะ
เขียวเสวย
เขาเรียกว่ายักษ์เขียว
ยักษ์เขียว
ยักษ์เขียว
ไม่ได้เป็นยักษ์เขียว
<laughs> เป็นยักษ์เขียววันนี้เดินทางกลับสารคามเราเนาะ
แมนค่ะ
พักอีก 3-4 วันครับพี่น้องครับ พี่น้องอย่าฝ่าลืมเฮาเด้อเพราะว่าเฮาสิลืมก่อนล่ำก่อน
เขามีอัน
<laughs> ครับวันนี้ เอ้ยกะเดินทางกลับสารคามน้ำกันเนาะมื้อนี้ครับ
เดี๋ยวสิไปแว่ร้านอยู่
อ๋อโอเคเดินทางปลอดภัยครับเจอกันวันที่3เนาะทีมงานเฮาวันนี้โอ้โหวันนี้สิมีเสื้อไผ่ครับพี่น้องโอ้วันนี้นางเอกสวยกับหานเลย เป็นอย่างพอ
พอสวยไหม
วันนี้นะครับเป็นมาลัยล้านแตกพี่น้องอยากสิมาถ่ายรูปน้ำกับพระเอก
เอ้ยมาพี่สวยมาพี่เฮา
พระเอกหน้าหวานของเราพระเอกหุ่นดาราหน้าหวานยิ้มกับหวาน ตอนนี้พระเอกฟอดกับพระเอกคำแค้นจะพูดสิยิ้มหวานก่อนกันเด้อพี่น้องมาลัยล้านแตกครับพี่น้อง นี่นะขอบคุณนะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่มื้อนี้ ที่ให้ความหักความแพงกับบักหลาเนาะคำแคนณัฐภูมิพระเอกหนุ่มจากเมืองหมอแคนนะครับวันนี้มาลัยล้านแตกเหตุมาไล่พระท่านเป็นว่ามื้อนี้ก็เลยได้ใส่เป็นปุ่มแบบนี้นะฮะ
แม่นครับ ไม่กระทันหันครับ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณแม่สุภาวดีอีกครั้งหนึ่งเนาะบอกมาไล่มาให้นางเอกสวยน้ำมื้อนี้ แม่สุภาวดีนางเอกสวยแล้วก็พ่อนันนะครับ โอ้ดีใจน้ำนะลูกเด้อมื้อนี้ดีใจกับพระเอกคำแคนณัฐภูมินะครับมาลัยล้านแตก
มื้อนี้เห็นว่าขนาดของแม่ของพ่อยังเก็บบ่ทันเลย
เฮงเฮงปังปังนะครับตลอดเด้อคุณแม่เด้อขอบคุณนะครับ
ขอดีกว่าโทรไปก็ไม่รับ
นั่นไหมนั่นไหมนั่นไหมอีหยังอันกระเป๋านั่นไหม
พ่อหนูได้บายแล้ว
ได้บายแล้วบ่
แม่ ได้บาย
ได้บายแล้วนะครับนางเอกก้อยได้บายแล้วกระเป๋าเงินล้านพี่น้อง
โอ้ยคือได้ตุ๊กตาดีแท้
กระเป๋าเงินล้าน
แล้วแกให้เบิ่งแล้วแล้วท่านได้แกอยู่
มีผู้ไปน้ำบ่ล่ะ
นี่ครับเอื่อยไปนะ
อ๋อเอื่อยไปน้ำนี่เนาะ
ครับ
เอาไปอีสวยแล้วก็ไปแล้ว
ถ้างั้นพี่สวยต้องไปด้วยนะเนี่ย ไปอารักขาดิ
รอช่วงครับเรื่องนี้มาก่อนใส่มาใส่
ขับรถขับหยังกันระวังเอาอย่าไปจอดหมองเปรี้ยวๆเด้อ ต้องระวังด้วยเราไปน้ำปั๊มน้ำหยังกับเบิ้งดีๆ ฮะ
แม่สุภาวดีนี่ที่จริง
แม่สุภาวดี
เป็นฝากไว้นี่แหละ
ครับ
แม่ครับสวยครับแม่พูดแค่นี้เก็บว่าท่าน สวัสดีครับ
ครับเดินทางปลอดภัยกันทุกคนนะครับวันนี้เราเดินทางกับสำนักงานนะครับพักแรมอีก3 วัน พักแรม3 มื้อยะ
ไว้อันนี้
บอแค่ตรงว่าไม่หนักเอาอีก
นักกับสูไว้
พักแรม3 วันอย่าลืมก่อนลำนะลูก
อ่ะ
อีกสัก
กะทิลงลงเรื่องนะพ่อ
โอ้ยนะครับดีใจด้วยกับพระเอกคำแคนณัฐภูมิวันนี้โอ้สุดยอดเลยนะครับพี่น้อง
แม่ไม่รู้ยังว่าเป็นในยุคเลย
แบบพี่เรายังคือไผ่
ครับครับผม
ครับนี่แหละ
นี่เป็นเงินล้านหนึ่งนะคะ
อะไรล้านแตก
สวัสดีมากสวัสดีเด็กการจับสิ
บ๊ายบายนะจ๊ะ
วันปิดวงก็จะมีเซอร์ไพรส์อีกนะครับวันปิดวงอีกก็จะมีเซอร์ไพรส์นะครับ
วันนี้อีก2 ล้านกว่า
ถ้าถอดวิกนี่อีก3 ล้านนี่ถอดวิกนี่3 ล้าน
ฝากไว้ในธนาคารนี่
เฮงเฮงปังปังแบบนี้ตลอดไปนะครับนี่เห็นไหม
อาบน้ำไม่ถึงตื่นมันบอก
จับนั่นเนี่ยฮะได้จับเงินล้านน้องคนนี่โอ้ยได้จับแล้วพี่น้องได้จับเงินล้านแล้วจอยจับไป
เอาใส่หัวเราเบรก
เอาใส่หัวไป
ลากเอาใส่กระเป๋าเจ้าของเราเจอหนึ่งพ่อ
น่ารักนะครับพระเอกคำแคนณัฐภูมิพี่น้อง แม่ฮักแม่สุภาวดีนะครับขอบคุณหลายๆที่มอบมาลัยมาให้นางเอกสวยแล้วก็พ่อนันแล้วก็แม่ติ๋มด้วยนะครับขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะขอให้แม่ร่ำร่ำรวยๆเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับแม่สุภาวดีนะครับถ้าเป็นไปได้ก็อยากสิเห็นหน้าเห็นตาแม่จักเทื่ออยู่ดอก เพราะว่าอยู่กันมาก็ฤดูกาลหนึ่งแล้วนะครับวันนี้นางเอกก้อยจับได้หม้อหุงข้าว
ใช่ค่ะเดี๋ยว
<laughs> นางเอกก้อยจับได้หม้อหุงข้าวนะครับวันนี้ <laughs> จับสลากได้หม้อหุงข้าว
ไม่ใช่น้องกับฮักแพงคนละตัว
<laughs> โอ้ นึกว่ามันจับสลากได้กัน <laughs>
แม่นค่ะพ่อก็แม่นเพิ่นบอกแน่น TikTok หนูไลฟ์ใน TikTok เพิ่นว่าจะเอาตุ๊กตามาให้สัญญาทำตามสัญญาแล้วเพิ่นบอกว่าถ้าได้
อืม โอ้ ตุ๊กตา
พนก
ซ้ำแรกกับน้องนะไม่เป็นไรค่ะ
พนกแม่ปอเนี่ยนะครับมาจากแม่กลอง
แม่นค่ะไก่
200
ครับ
250ค่ะ
200 200 กิโลเลยพ่อ
โอ้ดีดีดีเอาไปนอนกอด
หนูมาตุ๊กตาอยู่แล้ว
<laughs>
มีคำชม
ครับวันนี้เราก็ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยนะครับเก็บบรรยากาศมาฝากพ่อแม่พี่น้องเฮาพี่น้อง FC เราทุกๆท่านทุกๆคนนะครับที่ติดตามที่ มื้อนี้ บอกตรงๆเลยนะว่าพวกเราก็ ดีใจมากๆนะครับเห็นพระเอกคำแคนเฮาได้มาไล่จากแม่ฮัก ล้านแตกนะครับมื้อนี้ เพราะนั่นบ่ได้หยังหน้าเวทีก็ได้จาก พระเอกคำแคนให้มานะครับหน้าเวทีไม่ได้เลยสักบาทหนึ่งบ่เป็นหยังนะครับก็ถือว่า ได้มาทำงานทำหน้าที่ของเราเต็มที่นะครับ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุด มื้อหน้าก็คือสิมีโอกาสได้จับเงินล้านคือยังพระเอกคำแคนอยู่ดอกที่พี่น้อง มื้อนี้กล้องน้อยไปไสครับมื้อนี้ กล้องน้อยไปสระแก้ว
มุ่งหน้าสู่นครหลวงสระแก้ว
นครหลวงสระแก้วนะฮะ
ใช่ครับ
สกายเด้ กับ อุบลกับอำนาจเจริญ ฮะ
อำนาจบ้านเกิด
จากอำนาจบ้านเกิดหนีเตลิดแสนทรมานนี่มื้อนี้ก็ปังอีกแล้วพระเอกสกายเรานะฮะ
ปี กายยังก่อนนะจากฝรั่ง
ฮะ
จากฝรั่งเศสบ้านเกิดด้วยนะ
จาก
จากฝรั่งเศสบ้านเกิด
คืออยู่ดิหุ่นเราก็คือคนละฝรั่งเศสอยู่ดิแต่ว่าสิเป็นเศษฝรั่งแหละ <laughs> เอามันหมานเฮงๆปังๆสิตลอดไปลูกทุกคนเดินทางปลอดภัยนะครับเจอกันวันที่3พ่อก็สิกลับผู้เดียวครับไปธุระซะก่อน
กราฟสาเกตบ่พ่อ
ครับ ฮะ
กราฟสาเกตบ่
ยังไม่ถึงสาเกตหรอกคิดว่าหลังวันที่3ยังสิไปสาเกต
จะกลับไปสาเกตนครใช่ไหม
เงินบ่ทันออกว่ายังไงซะ <laughs> บ่ทันมีค่าน้ำมันเมื่อบาน
คือกัน
เอา ฝากไว้ส่ำนี้ครับพี่น้องจ๋าก็ให้ทุกท่าน ที่ติดตามและก็รับชมกดไลค์กดแชร์นะครับมีสุขภาพแข็งแรงเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ผู้ใดที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณหลายๆนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าพี่น้องจ๋าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ